ในวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับโรนัลด์ เจมส์ รีด ซึ่งเขานั้นเป็นภารโรงคนหนึ่งครับ เขาทำงานอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบสี่ โรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นก็ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบครับ เขาจากโลกนี้ไปในวัยที่เขาอายุ เก้าสิบสอง ปี ในตอนนั้นเองทุกอย่างก็ถูกเปิดเผยขึ้นครับ โรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นเขามีทรัพย์สินที่ทิ้งเอาไว้เบื้องหลังอยู่ที่ แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในพินัยกรรมของเขาเขาได้มอบเงินจำนวน สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับลูกเลี้ยง และอีก หก ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับโรงพยาบาลและห้องสมุดท้องถิ่น ทำให้ครอบครัวและเพื่อนบ้านของเขานั้นแตกตื่นกันเลยครับ และหลายคนไม่คาดฝันมาก่อนเลยว่าโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นเขามีทรัพย์สินมากขนาดนี้ ทั้งๆที่ตัวของเขาเองก็ไม่ใช่คนร่ำรวยนะครับ โรนัลด์ก็เป็นคนธรรมดาก็คือภารโรงคนหนึ่งไม่ได้มีชีวิตที่ร่ำรวยเลย แต่ในวันที่เขาเสียชีวิตเขามีทรัพย์สินกว่า แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรียกได้ว่าเขาคือคนรวยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ หลายๆคนก็เลยตื่นตกใจแล้วก็ตั้งคำถามว่าโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นเขามีทรัพย์สินมากมายแบบนั้นได้อย่างไร
ยู แฮส ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
ขอพื้นที่โฆษณานิดนึง อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ถือว่าเป็นการเลี้ยงกาแฟให้กับผมและก็ทีมงานเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นต้องการที่จะเปิดบัญชีเทรด แต่ไม่รู้ว่าจะสมัครโบรกเกอร์อะไรดี เราขอแนะนำโบรกเกอร์ exness เป็นโบรกเกอร์ที่ดี เป็นโบรกเกอร์ที่มั่นคงและไว้ใจได้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังต้องการที่จะสนับสนุนเรา ก็สามารถสมัครได้ในลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับเนื้อหาในวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับภารโรงคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าโรนัลด์ เจมส์ รีด ซึ่งก่อนอื่นเลยผมก็ต้องยอมรับว่าผมนั้นไม่ได้รู้จักโรนัลด์ เจมส์ รีดเนาะ และผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เคยรู้จักว่าโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นคือใคร แน่นอนครับ เพราะว่าเขานั้นไม่ได้โด่งดังเหมือนนักลงทุนทั่วๆไป เขานั้นไม่ได้โด่งดังเหมือนนักธุรกิจคนอื่นๆเพราะว่าเขาเองนั้นก็ไม่ได้เรียกตัวเองว่านักลงทุนด้วยนะครับ เขาเองไม่เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนที่ใดทั้งสิ้น ดังนั้นตอนที่เขามีชีวิตอยู่ ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือนักลงทุนเลยก็ว่าได้ คือผมได้อ่านหนังสือ The Psychology of Money นะครับ หรือว่าจิตวิทยาว่าด้วยเงิน ก็มีกรณีศึกษาตัวอย่างของโรนัลด์ เจมส์ รีดเนาะขึ้นมา ผมก็เลยคิดว่าคนคนนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากครับทีมงานก็เลยได้ช่วยรวบรวมข้อมูลมาให้ และก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอบคุณที่มาของเราด้วยนะครับ เนื้อหาหลักๆของเราวันนี้ได้มาจากเว็บไซต์ medium dot com โดยผู้เขียนบทความนี้มีชื่อว่า มิเชล เออ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากที่จะอ่านบทความต้นฉบับที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะก็สามารถที่จะอ่านได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์เครดิตเอาไว้ให้ด้วยนะครับทีนี้เรามาทำความรู้จักกับโรนัลด์ เจมส์ รีดกันเลยนะครับ ตามข้อมูลตามเว็บไซต์ Wikipedia แล้วก็เว็บไซต์ข่าวต่างๆเนาะ เขาบอกว่าโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นเกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบเอ็ด ก็คือ หนึ่งร้อย กว่าปีที่แล้วนั่นเองครับ เขาเกิดที่รัฐเวอร์มอนต์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเกิดมาในครอบครัวที่ทำเกษตรกรรมที่มีฐานะเรียกได้ว่ายากจนเลยก็ว่าได้นะครับ การเดินทางไปโรงเรียนของเขา เขาจะต้องเดินทางด้วยการเดินนะครับ การเดินไปกว่าระยะทาง สี่ ไมล์ สี่ ไมล์นี้ถ้าเกิดว่าตีเป็นกิโลเมตรเนาะ ก็ประมาณ หกจุดสี่ กิโลเมตร เรียกได้ว่าเขาต้องเดินแบบนี้นะครับ ไปโรงเรียน หกจุดสี่ กิโลเมตร ไปโรงเรียนแบบนี้ในทุกๆวัน ถ้าเกิดว่าวันไหนโชคดีมีรถผ่านไป เขาก็จะทำการโบกรถเหมือนที่เราเห็นในหนังชาวอเมริกันที่เขามักจะโบกรถแล้วก็ติดรถไปด้วยนะครับ การเดินทางของโรนัลด์เจมส์รีดก็เป็นแบบนั้นเลยครับ ถ้าวันไหนโชคร้ายหน่อยไม่มีรถผ่าน เขาก็จะต้องเดินเท้าไปโรงเรียนกว่า หกจุดสี่ กิโลเมตรเลยทีเดียว หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าก็คงไม่ยากหรอกที่สหรัฐอเมริกานั้นก็คงมีรถเยอะนะครับ ก็คงมีรถผ่านเยอะ แต่เราอย่าลืมนะว่านี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตก็ไม่ได้สะดวกสบายแบบนี้เนาะ เขาก็ต้องเดินเท้าไประยะทางกว่า หกจุดสี่ กิโลเมตรในทุกๆวันเพื่อไปโรงเรียน และเขาเองก็ได้กลายเป็นนักเรียนมัธยมปลายคนแรกของครอบครัวเลยนะครับ ที่เรียนถึงมัธยมปลาย ทีนี้ในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และจบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เรียกได้ว่าในตอนนั้นเอง โรนัลด์ เจมส์ รีดก็กำลังเป็นหนุ่มเลยครับ เขาก็ได้อาสาเพื่อที่จะไปเป็นทหารรับใช้ชาตินะครับ เขาก็เข้าไปรบในสงครามโลกครั้งที่สองด้วย หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองจบลง โรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นก็ได้ปลดประจำการ เขาก็เลยได้ออกมาทำงานเป็นเด็กปั๊ม เขาทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียว หลังจากนั้น สิบเจ็ด ปี เขาก็ได้กลายมาเป็นภารโรงอยู่ที่ เจ ซี Penney ก็คือเขาได้กลายมาเป็นภารโรงอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าชื่อ เจ ซี Penney อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ และเขาก็ได้ทำงานอยู่ที่นี้จนเขาเกษียณเลย จนในปี สองพันสิบสี่ ครับ โรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นก็ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ เขาได้จากโลกนี้ไปในวัยที่เขาอายุ เก้าสิบสอง ปี แต่ในตอนนั้นทุกอย่างก็โศกเศร้าครับ ก็คืองานศพก็โศกเศร้าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าในตอนนั้นก็มีเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้น ก็คือว่าในพินัยกรรมของโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้น เขาได้ทิ้งทรัพย์สินให้ลูกเลี้ยงของเขากว่า สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเขาได้บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลและห้องสมุดท้องถิ่นกว่า หก ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงทำให้คนรอบตัวและครอบครัวของเขานั้นรู้สึกช็อกไปเลยทีเดียว และตั้งคำถามว่าโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นเขามีทรัพย์สินมากมายขนาดนั้นได้อย่างไร คือทรัพย์สินในตอนที่เขาเสียชีวิตนะครับ เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าคูณแบบเป็นตัวเลขกลมๆให้เป็นเงินบาท ผมคูณ สามสิบสองจุดห้า เข้าไปก็ได้เท่ากับ ส องร้อยหกสิบ ล้านบาท ก็เรียกได้ว่าเขาคือคนรวยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ว่าในตอนที่เขามีชีวิตอยู่นั้นเขาก็คือคนแก่ทั่วๆไปเลยครับ ก็คือคนแก่ที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรเลย เขาก็ใช้ชีวิตตามปกติ ขับรถมือสอง เป็นคนสะสมสแตมป์และเหรียญต่างๆนะครับ เพื่อไปหาส่วนลด เขาก็ตัดฟืนเอง ชอบอ่านหนังสือฟรีที่ห้องสมุด เขาไม่ได้ซื้อหนังสือมาอ่านด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะไปยืมหนังสือที่ห้องสมุด หรือว่าไปอ่านที่ห้องสมุดเนาะ เขายังคงอาศัยอยู่บ้านหลังเดิมที่เขาซื้อในตอนที่เขาอายุ สามสิบแปด ปี ในตอนที่เขาซื้อในตอนนั้นบ้านหลังนี้ก็ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่บ้านหลังใหญ่อะไรเลยนะครับ ก็คือบ้านที่พออยู่ ไม่ได้หลังใหญ่อะไรเลย ก็อยู่ได้ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่จนเกินไป หลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไป เรื่องราวของเขาก็กลายเป็นที่ฮือฮาในสหรัฐอเมริกา ก็มีการลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของโรนัลด์ เจมส์ รีดด้วยนะครับว่าทำไมคนที่เป็นภารโรงที่มีรายได้ไม่เยอะเงินเดือนไม่เยอะ ทำไมเขาสามารถที่จะออมเงินในหุ้นจนเงินของเขานั้นกลายเป็นมูลค่าอยู่ที่ แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนรวยเลยนะครับในสหรัฐอเมริกาเนาะเขามีชื่อเรียกว่า millionaire ก็คือเศรษฐีเงินล้าน ตัวโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นเป็นคนที่ไม่ได้เรียนสูงไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับสายการเงินด้วยนะครับก็คือเขาทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็เป็นภารโรงแต่ทำไมเขามีทักษะที่จะทำรายได้ได้มากขนาดนี้ทำไมเขามีทักษะที่จะปั้นพอร์ตลงทุนของเขาให้เติบโตได้มากขนาดนี้นะครับนักการเงินหลายๆคนก็เลยพยายามที่จะถอดรหัสว่าอะไรกันคือปัจจัยที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จซึ่งแน่นอนครับคำตอบจริงๆเราก็ไม่รู้เนื่องจากว่าตัวโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นเขาได้จากโลกนี้ไปแล้วนั่นเองนะครับและเขาเองก็ไม่ได้เคยพูดถึงเรื่องพอร์ตการลงทุนของเขาด้วยแต่ว่านักการเงินหลายๆคนก็พยายามถอดรหัสครับมีหลายทฤษฎีด้วยกันแต่หลักๆก็คือเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองนะครับดอกเบี้ยทบต้นจะทำให้เงินของเราที่มีจำนวนเล็กๆก็สามารถที่จะเติบโตได้อย่างมหาศาลอันนี้เป็นหลักการลงทุนของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ด้วยและโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นก็ทำแบบนั้นเช่นเดียวกันครับเขานั้นทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแน่นอนว่าเงินเดือนของเขาก็ไม่ได้เยอะและหลังจากที่เขาทำงานปั๊มน้ำมันกว่า ยี่สิบห้า ปีเขาก็ได้ทำงานเป็นภารโรงอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งซึ่งเงินเดือนก็ไม่เยอะเช่นเดียวกันเขาก็แบ่งเงินจำนวนหนึ่งมาซื้อหุ้นที่มีพื้นฐานดีเขาก็ได้ซื้อสะสมไว้เป็นระยะเวลานานก็เลยทำให้เงินลงทุนของเขานั้นงอกเงยเติบโตขึ้นทีนี้มันมีกราฟครับนักการเงินหลายๆคนก็ลองทำกราฟดูเนาะว่าสมมติว่าโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นเขาลงทุนจำนวนเงิน สามพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือเป็นเงินไทยก็ หนึ่งแสน นิดๆนะครับเอาไปลงทุนในตอนที่โรนัลด์นั้นมีอายุอยู่ที่ สิบแปด ปีสมมุติว่าเขาเอาเงินจำนวนนี้ไปลงทุนในตอนที่เขาอายุ สิบแปด ปีผ่านไปจนถึงวันที่เขาเสียชีวิตและสมมุติว่าเขาได้ผลตอบแทนทุกๆปีนะครับเฉลี่ยกันประมาณ หก จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่ หกจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้คือตัวเลขต่อปี เงินที่เขาลงทุนไปในตอนแรก สามพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งแสน นิดๆนั้น ก็จะกลายเป็นเงิน แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ สองร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับ จากเงิน หนึ่งแสน กลายเป็น สองร้อยหกสิบ ล้านบาท ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยครับ อันนี้เป็นทฤษฎีการทบต้นก็คือเอาดอกเบี้ยที่ได้ไปทบกับทุน และทุนมันก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ตั้งแต่เขาอายุ สิบแปด ปี จนถึงอายุ เก้าสิบสอง ปี ก็เลยทำให้เงินของเขานั้นเติบโตเป็นจำนวนเงิน แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ภาพรวมเนาะในเว็บไซต์ Medium นะครับเขาก็ได้เขียนว่าเคล็ดลับต่างๆของ โรนัลด์ เจมส์ รีด นั้นมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือว่าเริ่มต้นก่อน ยิ่งคุณเริ่มต้นได้เร็วมากเท่าไหร่ พลังของการทบต้นมันก็จะทำงานให้เรานั้นได้มากยิ่งขึ้น สมมุติว่าโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นเขาเลือกที่จะเลิกลงทุนเนาะเขาเลือกที่จะถอนเงินออกมาในตอนที่เขาอายุ เจ็ดสิบ ปี พอร์ตลงทุนของเขาก็จะมีมูลค่าอยู่เพียง สองล้านห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเวลาผ่านไปครับ เขาถือพอร์ตลงทุนเอาไว้อีก ยี่สิบ ปี พอร์ตลงทุนของเขาก็จะเติบโตขึ้นกลายเป็น แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นมามากกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าการเริ่มเร็วเท่าไหร่ พลังของการทบต้นก็จะยิ่งทำงานให้เราหนักมากยิ่งขึ้นนะครับและข้อที่สองก็คือรักษาความสม่ำเสมอ รักษาความสม่ำเสมอในที่นี้เขาก็จะหมายถึงเรื่องของการที่เรามีระเบียบวินัยเนาะ และหลายคนถ้าเกิดว่าลงทุนในหุ้นอยู่แล้ว เราก็น่าจะรู้จักคำว่า ดี ซี เอ นะครับ การที่เราตั้งใจว่าเราต้องการที่จะออมเงินในหุ้นเป็นจำนวนเท่าไหร่ หลายๆคนก็ตั้งเป้าหมายว่าถ้ามีเงินเดือนเท่านี้ก็จะออมเงินในหุ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนทั้งหมดนะครับ การรักษาความสม่ำเสมอก็คือว่าการที่เราทำแบบนั้นอย่างต่อเนื่องครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจะออม สิบเปอร์เซ็นต์ ออมเงินในหุ้นเนาะ เราก็ต้องทำแบบนั้นไปสม่ำเสมอ ปีนี้ปีหน้าและปีต่อๆไป เราก็ต้องทำแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้ เราไม่ลงทุนแบบสม่ำเสมอ มันก็จะทำให้พอร์ตลงทุนของเรานั้นไม่เติบโตเท่าที่ควรก็ได้นะครับ และข้อที่สามก็คือความมุ่งมั่น เมื่อความสม่ำเสมอบวกกับความมุ่งมั่นแล้ว มันก็อาจจะทำให้ผลตอบแทนของเรานั้นเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ยิ่งเรามีระเบียบวินัยมากเท่าไหร่ เราไม่ไปยุ่งกับเงินต้นมากเท่าไหร่ เราปล่อยให้เงินต้นนั้นทำงานให้เรามากเท่าไหร่ มันก็อาจจะทำให้เงินของเรานั้นเติบโตและงอกเงยไปได้มากเท่านั้นเช่นเดียวกันครับ จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นเขาลงทุนอย่างไร เขามีการจัดสรรปันส่วนเงินอย่างไร เนื่องจากว่าเขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ และเขาก็ไม่ได้พูดถึงการลงทุนของตัวเขาเองด้วย แต่นักการเงินหลายๆคนเขาก็วิเคราะห์ภาพรวมของการลงทุนของโรนัลด์ เจมส์ รีดนั้นก็คือว่าเขานั้นจะลงทุนในหุ้นบลูชิพก็คือหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดี และเขาก็จะทิ้งมันเอาไว้นะครับ โดยที่ไม่ไปยุ่งกับมันเลย เป็นระยะเวลานาน และหุ้นเหล่านี้ก็จะมีการเติบโตของตัวมันเองครับ และมันก็จะมีเรื่องของผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยแบบทบต้นด้วยนะครับ ก็คือสมมุติว่าเขาลงทุนไป หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับ และทีนี้เขาได้ดอกเบี้ยมาอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมตินะครับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไม่ได้ไปยุ่งกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นครับเขาก็ปล่อยให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้ไปทบต้นกับจำนวนทุนของเขาที่มีและมันก็จะทบต้นไปเรื่อยๆครับทบต้นไปเรื่อยๆจนทบต้นเป็นระยะเวลาหลายสิบปีก็เลยทำให้พอร์ตการลงทุนของเขานั้นเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดจากเงินลงทุนก้อนแรกของเขานั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้หวังว่าเรื่องราวในวันนี้เราจะเห็นพลังของอัตราดอกเบี้ยแบบทบต้นกันด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังจนถึงตอนนี้วิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกเนื้อหาจากเราเนาะขอบคุณสำหรับการรับฟังจนถึงตอนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด